รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ตอนนี้
ครับเรามาทำซีรีส์อยู่ที่
อยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะรายการ
ครับผม รัฐกระดุกออนทัวร์ยังไงผมบดินทร์ดุกครับถ้าจำไม่ได้
ค่ะ รัชนีมหานิยมค่ะ
อ่าเห็นใส่หม้อห้อมหน่อยจะจำไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
มาเหนือก็นะทำเนียนกับเขานิดนึง
ใช่ ใช่นี่ท่านผู้ว่าให้มาด้วยเนี่ย
นะ ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่
โอ้โหผู้ว่าน่ารักมากที่เนี่ย
ใช่ใช่นะ
เออ
วันนี้ก็เลยเตรียมต้อนรับเลยบอกจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวเลยนะเป็น
ค่ะ
city tour ผมเลยถอยรถมาใหม่คันหนึ่ง
อะไรอะแล้วก็ดูอ้อมทัวร์เปลี่ยนเป็นรถอย่างนี้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ นี่นี่เป็นรถรางที่ก็จะพาเที่ยว
เอาท่านผู้ว่าจะบอกว่าจะพาไปเที่ยวเองด้วยด้วยตัวเองเลย
เที่ยวในเมือง ใช่ใช่แล้ววันนี้ยังได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองแพร่ด้วยอ่า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่ชายเราสองคนรออยู่
ครับ รออยู่ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับท่านผู้ว่าอภิชาติและคุณโชคชัยพนมขวัญนายกเทศมนตรีเมืองแพร่สวัสดีครับครับผมเจอกันก็พานั่งรถเลยพาไปไหนครับท่านผู้ว่า
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่
วันนี้เส้นทางที่เราผ่านเนี่ยเป็นตัวเมืองเก่า
ครับ
ค่ะ
อยู่เขตเมืองเก่าก็จะ ที่แพร่เนี่ยมีกำแพงเมืองที่สมบูรณ์ที่สุดในภาคเหนือ
อืม
หมายถึงสภาพ สภาพความเจริญยังเข้ามาไม่ถึง
ครับ
เราจะแบ่งแบ่งเป็นโซนเมืองเก่า
ค่ะ
นะและหลังจากนี้เราจะพาเลาะกำแพงเมืองไปนะแล้วก็เป้าหมายเราวันนี้เราจะไปเที่ยวอยู่วัดสระบ่อแก้ว
ครับ ครับ
อันนี้เป็นวัดพม่าน่าสนใจมาก
อืม ค่ะ
เป็นวัด
พม่าพม่ามาสร้าง
ประติมากรรมพม่านี่แหละครับ
ครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยท่านนายกโชคชัยพนมขวัญ
ครับผม ครับ
ค่
นะครับ
ผมท่านนาย
ครับ
ะสวัสดีค่
กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายกอนุเคราะห์รถใช่ไหมครับรถราง
ะ ปกติ
พาเที่ยวอ่าปกติมีมีรถรางวิ่งไหมครับ
มีไหมคะ
จะมีฮะเราจะมีโปรแกรมเที่ยวในภาคเช้าก็จะมีรายการถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อเทศบาลเมืองแพร่ได้
อันนี้คือกำแพงเมือง
อันนี้เห
ที่
เก่า
รอคะ
นี่คือกำแพงเมืองครับ
นี่แหละครับ
ครับ
อ๋อนี่เป็นสันสัน
ทำไมเตี้ยจังเลยคะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยๆสูงขึ้นไปฮะ
ไม่
ค่อยๆสูงขึ้นไป
อันนี้คือ
เขาค่อยๆโตฮะ
ค่อยๆต่อ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาอยากจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยนั่งรถรางอย่างเงี้ยก็ต้องมาที่
ต้องไปติดต่อที่
ที่ที่
ติดต่อ
เทศบาล
เทศบาล
ตอนนี้เรามีรถจักรยานด้วยนะฮะมาถึงเมืองแพร่มีบัตรประชาชนใบเดียวไปที่สำนักงานเทศบาลก็มีจักรยานมีแผนที่ขี่เที่ยวในเมืองได้
อ๋อ
ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำ
อันนี้คือวัดสระบ่อแก้ว อันนี้เป็นเป็นศิลปะพม่า
ค่ะ เหมือนกับคล้ายๆ
อันนี้มีมีประเพณีอันหนึ่งซึ่งอาจะมีเฉพาะแปดจังหวัดทางภาคเหนือ ซึ่งเราเรียกว่าประเพณีเป่งเป่งพุทธ
เป่งพุทธ
ฮะปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
แปลว่า
ตักบาตรเที่ยงคืน เป่งเป่งก็คือเดือนเพ็ญสิบห้าค่ำพุธก็คือวันพุธสิบห้าค่ำที่ตรงกับวันพุธปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว ยกเว้นบางปีมีสองครั้ง เขาจะมีการตักบาตรเที่ยงคืน
ครับผม
วัดนี้จะมีประเพณีนี้อยู่
เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเราเมื่อท่องเที่ยว
อันนี้วัดพระบัวเข็ม อันนี้ก็เหมือน อันนี้พระอุปคุต
ค่ะ
พระอุปคุต
บัวเข็มนะ
ฮะพระอุปคุตเขาเชื่อว่าที่มีประเพณีตักบาตรเพ็งพุทธเพราะว่าช่วงวันนี้ปีหนึ่งมีวันเดียวแล้วก็พระพุทธเจ้าจะจะโปรดลงมาเพราะนั้นคน
คือตักบาตรเที่ยงคืนพิธี
ตักบาตรเที่ยงคืน
พระอุปคุตจะมา
ใช่ใช่แนะนำท่านเจ้าวาดให้รู้จักดีกว่านะฮะท่านพระครูอาทรขันติธรรมนะครับท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่ครับนมัสการครับอ่าทีนี้คุณดุ๊กอยากถามอะไรเกี่ยวกับวัดครับ
ครับผม
อยากทราบประวัติถึงพระธาตุนะคะ
พระธาตุนี่วัดนี้สร้างมาปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า แต่พระอุโบสถเมื่อก่อนมันเล็กนะ
ค่ะ
รื้อไปแล้วนี่สร้างใหม่ขึ้น
ด้านหลังนะครับ
ได้วิสูงขามามาเมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง
ปกติเนี่ยถ้าเขาจะมาไหว้พระธาตุนี้ท่านจะอาจจะมาขออะไรกันคะส่วนมากหรือได้ทุกอย่างเลยคะ
ก็คงได้ทุกอย่างนะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปวัดไหนกันต่อ
อ่าเดี๋ยวต้องถามท่านผู้ว่า
จะเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งไหมข้างในมีอะไร
ครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้
ไปแล้ว
ครับผมช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ สิบสอง ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแม็ก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือควานทองของไทยอีกทั้งหลวงพ่อคะแล้ววัดนี้เนี่ยหนูเห็นมีพระอุปคุตอยู่ข้างหน้าเป็นยังไง
พระพุทธนี่เป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์เป็นผู้ปราบมาร
ก็ต้องวางบนบนน้ำนี่เพราะอะไรหลวงพ่อ
ก็ว่า
ต้องวางบนน้ำ
เขาถือว่า มุคุตอยู่ใต้ทะเล
อ๋อ
อยู่ในน้ำไง
ต้องวางบนน้ำ
คานเล็กๆเนี่ยตั้งตรงกลางเนี่ยนะ
ครับ
เวลาเราเราไปไหว้เนี่ยไหว้
อืม
เอาเอา
น้ำใส่
ชามหรือจานหรืออะไร
อยู่บนน้ำ
ใส่ข้างล่าง ไม่ให้แช่น้ำนี่จะ
อืม
อันนี้คือพระอุปคุตก็บูชาอย่างนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่บัวเข็มเหมือนกัน
บัวเข็มก็เหมือนกัน
บัวเข็มก็เหมือนกันแต่คนละองค์กัน
บัวเข็มมันมีมีบัว
ครับ
มันแทนพระเจ้าไง
แล้วอุปคุตทำไม
อุปคุตนี่ถือว่าเป็น
พระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์
อ๋ออยู่
เป็นผู้ฤทธิ์ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ
ใต้น้ำ
พระบัวเข็มเป็นพระพุทธเจ้า
ที่ให้โชคให้ลาภค้าขายดี
ครับก็ช่วงท้ายรายการและวันนี้จะแจกอะไรเอ่ย
ก็เหมือนเดิมค่ะเสื้อสยามธุรกิจหนึ่งตัวแล้วก็สยามธุรกิจ
ครับ
Channel อีกหนึ่งตัวค่ะ
ครับผมคำถามประจำวันนี้นะครับที่มาของชื่อวัดสระบ่อแก้วนะครับมาจากอะไรบ้างกอไก่ครับ
กอไก่ค่ะต้นโพต้นแก้วแล้วก็บ่อน้ำ
อ่าสามอย่างอ่าขอไข่นะครับ
ท่านผู้ว่าค่ะ
ต้นมะพร้าวและดอกบัว
สองอย่างกับสามอย่าง
หนูเห็นต้นมะพร้าวเยอะ
นะครับรีบตอบมาทาง Facebook ของรัฐกระดุกออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแพร่นะครับและผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าอภิชาตินะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะทั้งสองท่าน
ครับผมแล้วพบกันใหม่กับรายการรัฐกระดุกออนทัวร์นะครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมืองไทยถ้าใครอยากจะตามรอยรัฐกับดุกออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกิ้งก้างมาสอบถามกันได้เลย แผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวน้ำสยามเมืองยิ้ม
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัท Neo Life International ขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ช่องสยามธุรกิจ Channel ค่ะ